อยู่วิวัฒกรรมนะครับตั้งแต่ที่อยู่ป่าช้า
ดีค่ะวันนี้มาเอาบุญร่วมกันนะคะ
เรียกว่าสำนักสงฆ์วัดป่าอาเจียง
ทำบุญร่วมกันนะคะเอาบุญมาฝากนะคะ
และจึงได้ย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนคือการมาสร้างวัด
วันนี้แม่ควานมาทำบุญที่วัดป่าอาเจียงนะคะมาทำบุญตักบาตรนะคะ
เป็นวัตถุถาวรในพุทธศาสนาของเราก็เป็นไปได้เวลา 15 ปี ที่อยู่บริเวณนี้ ซึ่งทางวัดเองก็ไม่ได้ละทิ้งใน ข้อวัดปฏิบัตินะครับ คือการ อยู่กรรมคือการสงเคราะห์สงฆ์นะครับสงเคราะห์คณะสงฆ์ที่บวชมาจากพรรษาหนึ่งพรรษา แต่ก็ มีข้อวัดปฏิบัตินะครับในเรื่องของกรรมหนักต่างๆทางวัดเองก็จัดมีปฏิวัติกรรมทุกปี มี2 ปีหลังที่เป็นโควิด
สาธุบุญนะคะ
นะครับที่ทางวัดจัดแบบ
เอาบุญมาฝากนะคะรับบุญด้วยกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ
อีเวนต์ไม่เปิดให้พี่น้อง หรือว่าชีพราหมณ์หรือว่า คนทั่วไปได้มาทำบุญตักบาตร
วันนี้แม่ควานได้มีโอกาสนะคะมาทำบุญนะคะ
ในปีนี้ ซึ่งก็
ส่งผลบุญไปให้พ่อนานอยู่ทองนะคะให้
ถือว่าเรา เว้นระยะเวลา 2 ปีนะครับตั้งแต่ปี
ไปเกิด ที่ภพภูมิที่ดีนะคะ
พ. ศ. 2564 65 นะครับก็
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ด้วยความรักความคิดถึงความ ห่วงหาในกิจกรรมที่เรามีโอกาสครับมาร่วมบุญร่วมกัน